ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงวันนี้พบกันประจำ วันศุกร์ วันที่ สิบหก เดือนที่ เจ็ด ในหัวข้อเรื่อง ธรรมชาติของพระเจ้าในตัวคุณ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม สอง เปโตรบทที่หนึ่งข้อที่สี่ โดยสิ่งเหล่านี้พระองค์จึงได้ประทานพระสัญญาอันล้ำค่าและยิ่งใหญ่แก่เราเพื่อว่าโดยพระสัญญาเหล่านี้พวกท่านจะพ้นจากความเสื่อมทรามที่มีอยู่ในโลก อันเกิดจากความปรารถนาชั่ว และจะมีส่วนในพระลักษณะของพระเจ้า สอง เปโตรบทที่หนึ่งข้อที่สี่ พี่น้องคะ มนุษย์ทุกคนมีสัญชาตญาณว่าเขาเป็นมากกว่าสัตว์ และเขาพูดถูก พระเยซูทรงเป็นศูนย์รวมแห่งธรรมชาติของพระเจ้าเป็นการเปิดเผยสำแดงของพระเจ้าเอง เป็นพระฉายที่สำแดงออกของพระเจ้า เป็นพระสิริที่เปล่งประกายของพระเจ้า พระองค์กลายเป็นตัวอย่างที่มีชีวิตให้เรามองและเห็นตามแผนการ พระประสงค์และความคาดหวังของพระเจ้า พระคัมภีร์กล่าวว่าพระองค์ทรงเป็นแหล่งชีวิต และชีวิตนั้นเป็นความสว่างของมนุษย์ พระธรรมในข้อนี้เปิดเผยอยู่ในยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่สี่ จากนั้นเราอ่านในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่ห้าข้อที่สิบเอ็ดถึงข้อที่สิบสองว่า และพยานหลักฐานนั้นก็คือพระเจ้าประทานชีวิตนิรันดร์แก่เรา และชีวิตนี้มีอยู่ในพระบุตรของพระองค์ คนที่มีพระบุตรก็มีชีวิต พี่น้องคะ เมื่อคุณบังเกิดใหม่ ชีวิตของพระเจ้าได้ถูกมอบให้แก่วิญญาณของคุณ จากช่วงเวลานั้นเป็นต้นไปคุณก็กลายเป็นผู้มีส่วนร่วมในธรรมชาติของพระเจ้า นั่นคือเป็นเพื่อนร่วมงานประเภทเดียวกับพระเจ้า นี่คือสิ่งที่มนุษย์แสวงหามาโดยตลอด ไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัว นี่คือความล้ำลึก คำพยานและฤทธิอำนาจของการเป็นคริสเตียน นั่นคือความเป็นจริงของการเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าของเรา หายนะของคนจำนวนมากเกิดขึ้นเนื่องจากการเพิกเฉยต่อฤทธิอำนาจความสำคัญ และผลกระทบของชีวิตของพระเจ้าในตัวของพวกเขา พวกเขาไม่ตระหนักว่าในฐานะคริสเตียน เราคือภาชนะที่บรรจุพระเจ้าไว้ ซึ่งเต็มไปด้วยพระเจ้า พี่น้องคะ จงตื่นขึ้นมาสู่ความเป็นจริงนี้ให้มาก จงสะท้อนออกมาในภาษาของคุณ ถ้าคุณยังคงเป็นคนที่พูดว่า ฉันกลัวแทบตาย หรือสิ่งนั้นเกือบจะฆ่าฉัน ถ้าอย่างนั้นคุณก็ไม่ได้ตระหนักว่าคุณได้รับชีวิตและธรรมชาติของพระเจ้าเข้ามาในวิญญาณของคุณ คุณยังไม่รู้ว่าคุณเป็นใคร เราไม่ตาย ชีวิตทำงานในตัวเรา เราไม่มีวิญญาณแห่งความขาดกลัว แต่มีวิญญาณแห่งความรัก ฤทธานุภาพ และการบังคับตนเอง การบังเกิดใหม่ทำให้คุณเป็นสมาชิกของวิหารในสวรรค์ นั่นคือคุณอยู่ในระดับของพระเจ้า ชีวิตในตัวคุณไม่สามารถแปดเปื้อน เสียหาย หรือบกพร่องด้วยความเจ็บป่วย โรคภัย หรือความตายได้ แต่เนื่องจากหลายคนไม่รู้ความจริงนี้ พวกเขาจึงดำเนินชีวิตเป็นเหยื่อ ไม่น่าแปลกใจที่ผู้เขียนสดุดีคร่ำครวญว่า เราได้กล่าวว่าเจ้าทั้งหลายเป็นพระเป็นบุตรองค์ผู้สูงสุด เจ้าทุกคนนั่นแหละ ถึงกระนั้นพวกเจ้าก็จะตายอย่างมนุษย์และล้มลงเหมือนเจ้านายคนหนึ่ง พระธรรมในข้อนี้เปิดเผยอยู่ในสดุดีบทที่ แปดสิบสอง ข้อที่ เจ็ด ช่างน่าเศร้าเสียนี่กระไรนะคะ พี่น้อง พี่น้องคะ จงปล่อยให้ความเหมือนพระเจ้าของคุณทะยานขึ้น นั่นคือจงสำแดงออกถึงชีวิตของพระเจ้า นั่นคือธรรมชาติของพระเจ้าในตัวคุณ อย่าใช้ชีวิตแบบผู้ชายหรือผู้หญิงธรรมดา เพราะว่าพระคริสต์ได้ทรงทำให้คุณพิเศษแล้ว ฮาเลลูยา ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ สาธุการแด่พระเจ้า ชีวิตในตัวฉันไม่สามารถถูกทำลายได้ ด้วยความเจ็บป่วย โรค หรือความตาย นั่นคือฉันไม่สามารถถูกทำลายได้อย่างแน่นอน เพราะว่าฉันเป็นผู้ร่วมส่วนในธรรมชาติของพระเจ้า ความเหมือนพระเจ้ากำลังทำงานอยู่ในตัวฉัน พระคริสต์ทรงเป็นชีวิตและพระสิริของฉันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้เปิดเผยกับเราว่าพระเยซูทรงเป็นส่วนรวมแห่งธรรมชาติของพระเจ้า เป็นการสำแดงเปิดเผยของพระเจ้าเอง เป็นพระฉายที่สำแดงออกของพระเจ้า เป็นพระสิริที่เปล่งประกายของพระเจ้า พระองค์กลายเป็นตัวอย่างที่มีชีวิตให้เรามองเห็นและเห็นตามแผนการ พระประสงค์และความคาดหวังของพระเจ้า พี่น้องคะ จงตื่นขึ้นมาสู่ความเป็นจริงนี้ให้มาก จงสะท้อนออกมาในภาษาของคุณ การบังเกิดใหม่ทำให้คุณเป็นสมาชิกของวิหารในสวรรค์ นั่นคือคุณอยู่ในระดับของพระเจ้า ชีวิตในตัวคุณไม่สามารถแปดเปื้อน เสียหาย หรือบกพร่องด้วยความเจ็บป่วย โรคภัย หรือความตายได้ พระคัมภีร์เน้นว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตในผู้เชื่อโดยพระวิญญาณ เราสามารถมีชัยชนะเหนือความชั่วร้ายในโลก รวมถึงบาป ซาตาน การทดลอง ความยากลำบาก ความโศกเศร้า การข่มเหง และคำสอนเท็จ และสามารถบรรลุพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเราได้อย่างมีชัยชนะ จงปล่อยให้ความเหมือนพระเจ้าของคุณทะยานขึ้น นั่นคือจงสำแดงออกถึงชีวิตของพระเจ้า นั่นคือธรรมชาติของพระเจ้าในตัวคุณ อย่าใช้ชีวิตแบบผู้ชายหรือผู้หญิงธรรมดา เพราะว่าพระคริสต์ได้ทรงทำให้คุณพิเศษแล้วนะคะ พี่น้องคะ ชีวิตของคุณเป็นชีวิตที่สำแดงออกถึงมรดกของพระเจ้า ขอให้ทุกๆวันในชีวิตของคุณเป็นการเฉลิมฉลองถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอยู่เสมอ พระเจ้าอวยพรค่ะ หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์